ว้าวทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Small Farm ของเราอีกเช่นเคยนะครับ นั่นแหละครับวันนี้ก็มาอยู่กับเสียงเพลงที่สนุกสนุกนะครับโอเคไปกันเลย โอเคเสียงมานี้ก็พอนะครับ ว้าวตื่นเช้ามาวันแรกนะครับเราถามว่าเราไปทำอะไรดีใช่ไหมล่ะ อ่าแล้วก็ไม่รู้นะครับเราก็ไปทำอะไรดีโอเคงั้นเราก็ไปตลาดกันเลย ลองไปคอกวัวดูผมอยากทำงานนะครับทุกคนนะผมไม่รู้จะทำไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็มีงานเข้ามาเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำกันเลย นี่รดน้ำอ้าว อ๋อแสดงว่าเมื่อวานนี้ผมรดแล้วใช่ไหมไปไปได้ อ๋ออันนี้ก็ผมก็เก็บแล้วนะครับทุกคนนะ อันนี้ผมเพิ่งแบบมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ เออนั่นแหละครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ไปขุดนาตกปลาเอ้ยหรือว่าผมตกแล้วก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองขุดดูนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปนอนกันเลยนะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูข้อไก่แล้วกันเลยว้าว อีกสองงานครับ ว้าวทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จะปิดการแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับโอเคมา เราไปนอนกับที่บ้านเรากันเลยนะครับนอนกันเลย เดี๋ยวอันนี้อะไรอ๋อ นี่โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร อ๋ออันนี้สัตว์เลี้ยงโอเคผมดูแล้วผมจะไม่ได้เฉย no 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 ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนตื่นเช้ามานะครับเราจะไปไหนใช่ไหมล่ะอ้าว ช่วงนี้ฉันยุ่งมากพอดีหาคนมาช่วยทำงาน โอเคเดี๋ยวก็ไปทำงานกันเลยนะครับ ผมว่าเราควรไปทำงานนั่นแหละทุกคน โอเคอันดับแรกก็ทำผักสวนครัวอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่เก็บสตรอเบอรี่อะไรให้เรียบร้อยนะครับอืม อ๋อทุกคนผมผมลืมว่ามันมีหมากแอปเปิลอยู่ข้างหลังเราด้วยนะเห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นเห็นแอปเปิลหลังผมไหมนั่นแหละครับ นี่ผมมีเมล็ดนะครับซึ่งผมปลูกแต่กาแฟนะครับผมคิดผมคิดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมคิดจะปลูกกาแฟนะครับมันเป็นสิ่งที่เยี่ยมไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแล้วก็ อ้าวน้ำหมดแล้ว อ๋อพืชพันธุ์ผมหมดไม่เป็นไร รดน้ำกันเลย นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็รดน้ำนะครับรดไปเรื่อยๆนะครับเอาหิวจังไม่มีแรงโอ้โหผมไม่มีแรงอีกแล้วเหรอเยี่ยมไปเลยนะครับ ไม่มีแรงอีกแล้วแป๊บนึง โอเคผมจะเอาเสียงประมาณนี้ก็พอนะครับ เพื่อความสบายใจโอเคเราจะขายของก่อนนะครับ ทุกอย่างนี้อันละเจ็ดสิบนะครับเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปซื้ออาหารมากินกันเลยครับหนึ่งสองสามโอเค สามอันก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับอันละยี่สิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าพอดีโอเคเราจะไปทำงานกันเลยนะครับผมไม่รู้ว่าทำไงนะครับ ว้าวขอบคุณมากที่ไปช่วยฉัน โอ้โหค่าแรงพันสามนะครับทุกคนนะ โอเคกดไปที่สัตว์ลากนิ้วค้างและเลื่อนไป อ๋อปิ้ว ปีอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ยากเย็นอยู่นะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเนี่ย โอ้ ผมทำอะไรวัวเนี่ยแป๊บนึงนะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค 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 เยี่ยมไปเลย โอ้โห นี่ทุกคนเป็นไง ต้อนวัวนะ เขาเรียกว่าต้อนวัวนะครับ โอ้โห ทำอะไรเนี่ย ฮัลโหล โอเค ทำงี้ กดไป โอเค นี่ทุกคนเป็นไง ผมก็เป็นทำอาชีพที่เยี่ยมไปเลยนะครับ อ๋อ มันกดรัวๆได้นี่ทุกคน ผมเพิ่งเล่นนะครับ ผมก็เลยไม่รู้อะไรเลย นี่ทุกคนเป็นไง เข้าได้สบาย นี่ แป๊บเดียวก็ได้ค่าแรงพันสามแล้วนะ อะไรนะ ทำไงต่อ โอเค ตอนนี้วัวเข้าคอกเสร็จแล้วนะครับ เยี่ยมไปเลย โอเค ได้เงินพันสามนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาใหม่นะ โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็เยี่ยมไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปอันนั้นก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไปซื้อ อ่า เมล็ดพืชของเรามาปลูกนะครับ ซึ่งเรานี่เป็นคนที่ชอบกาแฟ สี่ ห้า หก โอเค เราจะไปสวนของเรากันเลย นี่ จากนั้นก็เอาพืชผักของเรามาปลูกนะครับ ปลูกเข้าไปให้หมดเลย นี่ ปลูกเข้าไป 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 โอเค เดี๋ยวจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ นี่ เราเป็น เป็นคนที่ปลูกได้เยี่ยมมากๆเลยนะครับ โอเค มาทุกคนจากนั้นนะครับ เราก็จะไปเก็บหน่อไม้ที่ป่าอเมซอนของเรากันเลยนะครับ นี่ เก็บหน่อไม้นะครับ ไปขายนะครับ กระเป๋าเราก็เยอะอยู่นะทุกคนนะ เงินเรามี สองพัน แล้วนะครับ ผมว่าจะทำ อ่า อ่า ที่นั้นก่อนเลยนะครับ ที่ทำอาหารนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับ แต่ อี พี นี้ผมไม่รู้จะเก็บได้เท่าไหร่นะครับ <laughs> เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวกลับบ้านไปขายแป๊บ คือตอนนี้ผมต้องทำกล่องได้แล้วนะทุกคนนะ เออ ผมต้องมีกล่องไว้เก็บของไว้ขายนะครับ พอของอะไรราคาขึ้นผมควรเอาไปใส่อย่างนั้นนะครับ นั่นแหละมันเยี่ยมไปเลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำไงต่อใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไปหาพยาบาลเหรอ ไม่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 กู้ไม่กู้ไม่ไม่ไม่ <laughs> ทุกคนผมเป็นคนดีนะครับ ผมไม่กู้ตังค์นะครับ ว้าว ตอนนี้ราคาไม้มันราคาแพงมาก แล้วผมจะทำไงผมถึงจะไปตัดไม้ได้ล่ะ อืม นี่แหละครับปัญหานะครับที่เราจะไปตัดไม้กันเลยนะครับ หีบบรรจุของ สี่พันห้าร้อย ราคาแพงมากเลย ตอนนี้แม่ไก่ของเราอยู่นี่นะครับ โอเค ถ้าเกิดเราซื้อไก่มาก็ได้วันละสองร้อยห้าสิบ เราก็จะมีตังค์เยอะมากๆเลยนะครับ อืม เราควรลงทุนซื้อไก่มาไหมเนี่ยทุกคน นี่คืออะไร อ๋อ โอเค งั้นก็จัดไก่ไปเลยหนึ่งตัว อื้อหือ นี่ทุกคนเรามีไก่สองตัวแล้วนะครับ โอเคทุกคนระหว่างนี้นะครับเราก็ไปเก็บสิ่งที่เหลือนะครับ นี่โอเค เก็บสิ่งที่เหลือมาตอนนี้มันหมดแล้วใช่ไหมล่ะทุกคนเราก็ไปตกปลากันเลยนะครับ ตกปลากันเลยโอเคไปไปไป โอ้ชิบหายแล้วไง อ้าว บอกเลยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่ผมได้เรียนมานะครับ มันก็ไม่ยากนะทุกคน แต่เราต้องใช้ความอ่าพอดีพอดีนิดนึงนะครับ ผมติดเกมอะไรสักอย่างนี่แหละที่มันกดก่อนนะครับ นี่ผมกดก่อนแล้วมันก็ไม่ได้เลยนะครับเยี่ยมไปเลย โอเคมากลับบ้านกันเลยไปขาย ฮ่า ขายให้หมด โอเค โอเคตอนนี้นะครับ เราก็ได้ตังค์มาแล้วพันสองห้าสิบแปดนะครับ เราต้องซื้อเครื่องครัวมาก่อนเลยนะครับนี่หมื่นเดียวเลยเหรอ ว้าวทุกคนมันราคาหมื่นหนึ่งเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมซื้อได้เสมอนะครับนั่นเลยครับผมก็ไม่อยากจะโม้นะครับ หนึ่งหมื่นบาท ว้าวผมเก็บตังค์น่าจะนานนะครับ โอเคตอนนี้เราเก็บเงินซื้อเครื่องครัวก่อนเลยนะครับอืม ตอนนี้เราต้องไปนั้นละ เราต้องทำให้ไก่ได้สี่ตัวนะครับ เราเอาอาหารมาก่อนเลยนะครับ เราเราต้องมีไก่สี่ตัวนะครับโอเคมา ระหว่างนี้นะครับเราก็ไปนอนกันเลยเอ้ยไม่สิให้อาหารไก่ก่อน ให้อาหารไก่นะครับ โอเคกลับบ้านไปนอน ปั๊บนอนโอเคเยี่ยมเลย ว้าวอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าจากนั้นแล้วก็ทำไงต่อเอาเฮ้ยสวัสดีครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายในเมืองผมได้ติดต่อกับนายยุทธไว้แล้วสำหรับสินค้า จากเมืองนี้ไปจำหน่ายผมจะทำรายการสินค้าแปะไว้บนกระดานสามารถเข้าไปทุกวันห้าสิบห้าของเดือนมารับสินค้า หวังว่าอ๋อต้องเอาสินค้าไปใส่ใช่ไหมล่ะ โอเคนะครับผมว่าเป็นไปได้นะครับ เราเราต้องเอาสินค้ามาใส่นะครับ ว้าวแอปเปิลแดงเชียว ผมไม่รู้ว่าผมจะลด ผมจะลดหมดไหมนะครับต้นไม้นะครับ ผมนึกว่าพลังผมจะไม่พอใช่ไหม ใช่แล้วครับพลังผมไม่พอ หิวจังไม่มีแรงโอ้โห กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับไม่มีแรงเลยนะครับโอเคมาทำอาหารไอ้กินอาหารกันเลยหนึ่งสองสามสี่โอเค เราต้องกินทุกสี่อันนะครับ เราจะเสียเงินไปประมาณแปดสิบบาทนะครับ โอเคมา เก็บผักออกมานะครับ นี่โอเคจากนั้นก็ขุดตรงนี้ ปลูกเมล็ดกาแฟเข้าไปเอ้ยช็อกโกแลตเอ้ารอบนี้ผมใส่ช็อกโกแลตเลย โอ้โหผมซื้อผิดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่นะ โอ้ทุกคนแอปเปิล ผมรวยแล้วผมรวยแล้วผมได้แอปเปิล เดี๋ยวค่อยเอาหญ้าไปขายนะครับหญ้า โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูลานกิจกรรมที่เขาว่ากันเลยนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ อ๋อนี่ไงนี่ไง ฮะอะไรเนี่ย อ๋อเราสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ อ๋อไก่สองตัวสี่พัน อ๋อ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  แสดงว่าเราต้องบุกเก็บผักขายนะครับ นี่เยี่ยมไปเลย ร้อยห้าสิบ อ๋อ นี่คือจำนวนตังค์ที่เราจะได้ถ้าเกิดเราได้มานะครับ โอ้ เยี่ยมไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไปขายก่อนแล้วกัน ก็ได้ตังค์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมว่านะ เออ ได้ตังค์เยอะพอสมควรแหละผมว่า นี่ แล้วก็ขายไปนะครับ นี่ โอเค ได้ตังค์มาแล้วนะครับ ก็กลับบ้านไป แล้วก็ขุด นี่ โอเค ไปตกปลากันเลยนะครับ ทุกวันนี้เราต้องเป็นสายตกปลานะครับ เราต้องเซียนตกปลาให้ได้เลยนะครับ ปั๊บ เอา เราต้องให้ปลามาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ผมกดก่อนนะครับ ผมคิดว่ามันจะเลยไปนะครับ โอเค ตั้งสติดีๆนะครับ นี่ รอบนี้ได้ฟรีๆนะครับ เฮ้ย โอ้ มันไม่ใช่ปลาตัวนั้นนะครับ มันคือปลาอะไรไม่รู้ นี่ ได้หอย รอบสุดท้ายนะครับ ดูนะครับว่าผมจะได้ไหม นี่ เรียบร้อยนะครับ ผมได้นะครับ ได้ครบซะด้วยนะครับ โอเค ไปดูลานตรงนี้กันเลย ว้าว จะปลูกทันไหมเนี่ย ถ้าเกิดผมปลูกผมอาจจะทันนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> โอเค ไปขายกันเลย นี่ ขายกันเลยนะครับ ขายไปเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ อือหือ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็จะทำอะไรต่อใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไปนอน <laughs> ไม่งั้นก็เก็บหญ้าไปขายต่อเลยนะครับ นี่หญ้าเราทำสามารถทำเป็นค่าอาหารเราได้นะครับ นี่คือค่าอาหารเรา อ้าว มันเสี่ยงอยู่ตรงนี้นี่เอง เยี่ยมเลย นี่ โอ้โห ทุกคนมันเสี่ยงอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เยี่ยมไปเลยนะครับ โอเค ทุกคนมา เดี๋ยวเราจะไปนั่นกันเลย ไปบ้าน เออ ไปตรงนี้แล้วไปขายหญ้ากันเลย เราได้ค่าอาหารพอดีเลยนะครับ ค่าอาหาร สี่สิบบาท โอ้โห เยี่ยมไปเลย เราได้แค่สี่สิบบาทค่าอาหารนะครับ เยี่ยมไปเลย ผมเอาไว้ตื่นมาพรุ่งนี้นะครับ ก็ใช้สองอันแล้วกัน โอเค เอาเหลือหญ้าอีกหนึ่งอัน โอเค เรากลับบ้านไปนอนกันเลยนะครับ ตื่นเช้ามาจะได้สดชื่น อืม อ่ะ นอนกันเลยนะครับ ว้าว เช้าที่สดใสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่แป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ เราจะทำอะไรก่อนดีเนี่ย งั้นปลูกผักนะครับ ปลูกแครอทสี่ต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แครอทสี่ต้นแล้วก็อะไรอีก โอ้ ไม่นะ ทำไมจะให้ผมกู้จังเนี่ย no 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 นี่ แล้วก็ผักกาด แล้วก็ผักกาดสามต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะถอนออกได้ไหมนะครับ ผมจะลองถอนดูนะครับ เอาจกสับ อ๋อ นี่ไงได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ผมเสียดายมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ปลูกกันเลยนะครับ แครอทผมปลูกสี่ เออ เออ ใช่ใช่ใช่ สี่อัน ว้าว เยี่ยมไปเลย ขุดทิ้ง โอ้โห ผมไม่น่าเลย ไม่เป็นไรครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่ะ เราก็รดสวนกันเลย กว่าจะรดเสร็จนะครับ ใช้เวลาโคตรนานนะครับ ผมจะทำคลิปสักประมาณ ยี่สิบ นาทีก็พอแล้วล่ะทุกคน เออ นั่นแหละครับ ทุกคนอาจจะดูไม่หมดนะครับ อื้อหือ เยี่ยมไปเลย โอเค ทุกคนมา ให้อาหารไก่ เอาไม่นะ เฮ้ย มีไก่เจี๊ยบแล้วนะครับ ทุกคน มี มันมีลูกไก่แล้วนะครับ เราจะทำให้ไก่เรามีสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวหนึ่งเอาอาหารก่อนเลยนะครับ นี่ทุกคนเป็นไง ใส่อาหารเข้าไปนะครับ เยี่ยมไปเลย เรามีลูกไก่แล้วนะครับ เยี่ยมไปเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ตอนนี้ทุกวันที่ห้าใช่ไหมล่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว โอ้โห ผมไม่รู้ <laughs> ผมเขาอาจจะยังไม่เอานะครับ ผมมันต้องมีปุ๋ยที่เร่งการเจริญเติบโตนะครับ แต่มันไม่มีนะครับ เยี่ยมไปเลย โอเค เราซื้ออาหารนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้ว เฮ้ย อ๋อ ทุกคน ต้องไปเก็บตอนนี้นี่ เก็บไป เก็บไป แป๊บนึง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน ใจเย็น ใจเย็น นี่ เก็บไป เก็บหญ้านะครับ เก็บหญ้าค่าอาหารนะครับ อืม โอเค ขายแต่ตรงนี้ นี่ทุกคนได้มาแล้ว ผมว่าพวกหน่อไม้อะไรนะครับ สามารถทำเป็นค่าอาหารเราได้เลยนะครับ นั่นแหละครับทุกคน ไปเก็บต่อเลย เก็บหญ้านะครับ โอ้ได้ ผมว่าเราน่าจะเก็บหญ้าได้ เอ้ย ไม่ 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 มันไม่ได้นะครับ มันได้แค่สี่อันเอง ทิ้งไปเลย เฮ้ย หน่อไม้นี่ไง ทิ้ง มันจะได้ไปทีเดียวเลยนะครับ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ โอ้ ตกปลา โอ้ กินเถอะ ไป ตกปลากันเลย ที่จริง ที่จริงมันไม่ได้ปลาหรอกครับ มันได้ทุกอย่าง <laughs> แต่ แต่มันไม่ได้ชุดเกราะมันไหมครับนะครับ ว้าว ได้ปลาหมึกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำหมึกซาโกะด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมได้เครื่องทำอาหารมานะ เดี๋ยว อี พี สามผมได้แน่ ผมจะบอกให้เลยนะครับ เดี๋ยว อี พี สามผม เออ ไม่ ไม่ ประมาณ อี พี สาม อี พี สี่นี่แหละ กว่าจะเก็บตังค์ได้นะครับ ใช้เวลานานนะครับ เราต้องวางแผนนะครับ นั่นแหละครับ มา ไปกันเลย ขายครับ ขายทั้งหมด นี่ ได้ตังค์เยอะ หมึกสองตัวร้อยสิบนะครับ ตัวละหกสิบห้า เฮ้ย ไม่ใช่สิ ตัวละห้าสิบห้า เออ ใช่นะครับ โอเค ทุกคนมา ระหว่างนี้นะครับ เราก็ไปนอนกันเลยนะครับ โอเค นอนกันเลย นี่ไงคนนอนกันเลย ว้าว ตื่นมาตอนเช้าตรู่เลยนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรถอ้าว ฉันเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้า ว้าว มีร้านขายเสื้อผ้าเข้ามานะครับ แต่เราเป็นคนดีนะครับ ไม่เอาเสื้อผ้านะครับ นี่ทุกคนเมล็ดอันนี้มันคุ้นๆนะครับ เหมือนว่ามันจะสามารถเอาใส่ได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย เก็บได้แล้วนะครับ เยี่ยมไปเลย อ๋อ เมล็ดโกโก้ อ๋อ เมล็ดอันนี้นี่เอง อ๋อ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย เรามีเมล็ดพันธุ์อะไรเหลือไหม มันมีโกโก้หนึ่งต้น ก็ ขุดไปซะ แล้วก็ปลูกไป โกโก้หนึ่งต้น ปิว โอเค รดน้ำด้วย ลืมรดน้ำนะครับ โอเค มา จากนั้นนะครับ แล้วก็ ไปที่มือ แล้วก็ไปขายนะครับ เดี๋ยวผมว่าเอาไปใส่นี้ดีกว่า นี่ ส่งได้แล้วหนึ่งอันนะครับ ได้ร้อยห้าสิบเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าผักผมจะเกิดทันไหมก็ไม่รู้นะครับ มันมีอะไรต้องขายไหม เอาชี้ไม่มีก็ขายทั้งหมดเลยนะครับ เฮ้ย ระหว่างนี้ผมก็ไปเก็บอันนั้นมาด้วยดีกว่า หน่อไม้นะครับ นี่หน่อไม้ นี่คือค่าอาหารของเรา ไปกันเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็เฮ้ยพ่อค้าขายเสื้อผ้าว่าไง อ๋อ โอ้โห โคตรแพง เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรวยก่อนนะครับทุกคนนะ มันสามารถทำร้านกาแฟได้ด้วยนะ ใช่ ผมไปอ่านมาแล้วนะครับ มันสามารถทำร้านกาแฟได้นะครับ คือผมเพิ่งรู้มาก่อนเลยนะครับ ว่ามันทำร้านกาแฟได้นะครับ เย้ ทุกคนเราได้ตังค์สองพันแล้วเว้ย เดี๋ยวผมก็จะเล่นต่ออีกนิดนะครับ จนถึงประมาณ ห้าพันแล้วกัน ผมถึงจะทำ อี พี สองนะครับ นั่นแหละครับ โอเคทุกคน โอ้ จะทันไหมเนี่ย ไม่ทุกคน ผมว่าต้องทันแน่นอนนะครับ ออเดอร์นี้ หนึ่ง สอง โอเค สองอันก็พอนะครับ เราจะ เอ้ย ไม่ เอ้ย ผมว่าเอาสามอันละ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บอันนี้กันเลยนะครับ เก็บ อ่า พวกย่อนะครับ เอาไปขายค่าอาหาร <laughs> นี่ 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 โอเค ก็ขุดอีก โอเค กินเข้าไป มัม มัม โอเค เดี๋ยวขายยากกันเลยนะครับ นี่ ค่าอาหารไก่ โอ้โห ผมว่าพวกหน่อไม้อะไรเนี่ย เราสามารถทำเป็นค่าอาหารไก่ได้เลยนะครับ อาหารไก่เราน่าจะลดไปหนึ่งอัน โอเค กลับไปที่ฟาร์มไก่ แล้วก็ให้อาหารไก่ โอเค ฟาร์มมันเต็มที่สี่อันนะครับ น่าจะใช่นะ ใช่ใช่ใช่ ผมสามารถซื้อมาใส่ได้นะครับ ผมเห็นอยู่ตอนนั้นน่ะ นั่นแหละ ตอนนั้นแหละ <laughs> โอเค ตกปลากันเลยนะครับ ตกปลากันเลย ปับ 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 นี่ ได้หอยอีกแล้ว ปับ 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 นี่ ง่ายๆ โอ้โห เล่น เล่นแป๊บเดียวก็เซียนแล้วอะครับปกติ โอ้โห ทุกคนผมเซียนแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะโม้เลย ปับ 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 นี่ทุกคน เฮ้ย ปลานี่คุ้นๆนะครับ นี่ โอเค ไปตลาดกันเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะใส่เข้าไปได้ไหมนะ เอ้ย ได้เฉยนะครับ หนึ่งตัวแล้ว เยี่ยมไปเลย ขายกันเลย นี่ เยี่ยมไปเลยนะครับ โอเค ไป ไปนอนกันเลย โอ้ นอนอีกเช่นเคย วันนี้ไม่เท่าไหร่แล้ว วันนี้ วันที่แปด อ๋อ วันที่สิบนะครับ เขาจะมาเอานะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม เขาจะมาเอานะครับ เยี่ยมไปเลย ไปนอนกันเลยนะครับ อืม ว้าว ตื่นมาตอนเช้าตรู่อีกเช่นเคย แล้วก็ไปรดน้ำผักกันเลยนะครับ นี่ พรุ่งนี้ต้องเกิดแล้วล่ะ เฮ้ย ทุกคน พรุ่งนี้เราก็จะได้เก็บแล้วนะครับ เยี่ยมไปเลยไหมล่ะ ต้นกาแฟเก็บแล้ว โอเค เราจะปลูกตามออเดอร์เลยนะครับ มันจะได้ได้ตังค์เยอะนะครับ ถ้าปลูกตามออเดอร์นะครับ เก็บครับ เก็บ เฮ้ย เราเก็บหมดได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่น่าจะได้นะครับ โอเค เราเลยซื้ออาหารมาด้วย เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่สิ โอเค สาม สี่ ห้า โอเค ไปนี้กันเลย มีอะไรใส่เข้าไปไหม ไม่มี โอเค งั้นก็ขายทั้งหมดเลย ตก เราจะได้ค่าอาหารไก่นะครับ เยี่ยมไปเลย ว้าว เราได้ตังค์เยอะมากๆเลยนะครับทุกคน เยี่ยมไปเลย โอเค ซื้ออาหารไก่หนึ่งอัน โอเค จากนั้นทำไงต่อ ซื้ออาหารคนด้วย อาหารคนต้องซื้อไปสามนะครับ แวะให้ไก่ ว้าว พรุ่งนี้เราจะมีลูกเจี๊ยบอีกหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นเราก็เก็บไข่ไปขายได้เลยนะครับทุกคน มันเยี่ยมจริงๆ คือลูกเจี๊ยบนี่เราสามารถผลิตได้ตลอดเลยนะครับ เอ้ย แป๊บนึง ผมว่าเราไปตกปลาน่าจะได้นะครับ ใช่ไหม ใช่นะครับ เราไปตกปลาได้เลย นี่นี่ โอ้โห ปลานี้สุดยอดไปเลย ผมเสียจริงๆที่ผมได้ปลานี้นะครับ เมื่อ เมื่อกี้ผมเกิดพลาดนะครับ มัน มันสะดุดสะดุดนะครับ โอ้โห ปลานี้อีกแล้ว ปลาหมึก ตัวหนึ่ง ขอปลานี้เถอะ ขอปลานั้นเถอะ อื้อหือ ได้กุ้ง เยี่ยมไปเลย มา กิน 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 ขาย จบ เฮ้ย แป๊บนึง ส่ง ส่งออเดอร์ โอเค ขาย ว้าว ได้ตังค์เยอะเลยนะครับ นี่ นี่ โอเคทุกคน ถามว่าเราทำอะไรต่อใช่ไหมล่ะ ก็ไปนอน <laughs> โอเค ไปนอนกันเถอะ พรุ่งนี้เราจะได้เก็บผักขายนะครับ นี่ตื่นเช้ามาแล้ว วันนี้เป็นวันที่สิบ เฮ้ย เขามาเอาพอดีเหรอ ทันไหมเนี่ย โอ้ ไม่ทันนะครับ สุดยอดจริงๆ เฮ้ย ไก่ผมตาย <laughs> ไม่นะทุกคน ผมต้องซื้อวัคซีนให้ไก่กินแล้วล่ะ นี่คืออะไรเนี่ย วิตามินสำหรับไก่ ทำให้แม่ไก่ป่วย ทำให้แม่ไก่ไม่ป่วย ยารักษาใส่แม่ไก่ป่วยเลย อืม ราคาแพงมากๆ วิตามินสำหรับไก่ มัน ผมจะลองดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ อ๋อ มันเป็นทำให้ไก่เป็นโรคอย่างนี้เอง เยี่ยมไปเลยนะครับ ผมต้องเสียเงิน หนึ่งพัน บาท ว้าว ไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่าซื้อใหม่ <laughs> โอเคทุกคน ให้ไก่กินซะ ว้าว ไก่ฟื้น ว้าว ไก่ฟื้น เยี่ยมไปเลย ไก่นายเอาตังไปเยอะ นายเอาตังเราไปเยอะมากนะไก่ โอ้ เราส่งไม่ได้แล้วนะครับ นี่ เอ้ย หรือว่าเราส่งได้อยู่ใช่เปล่า ใช่ไหม ไม่แน่ใจ โอเค เก็บแครอทกันเลย เก็บทุกอย่างนะครับ โอเคมา เอ้ย เรายังส่งได้อยู่ทุกคน นี่ยังส่งได้ ยังส่งได้ นี่ทุกคนยังส่งได้อยู่นะครับ เยี่ยมไปเลย นี่เหลืออันหนึ่ง โอ้โห อันเดียวเอง เราจะดูออเดอร์ต่อไปนะครับ ว่าจะมีอะไรนะครับ ระหว่างนี้เราทำอะไรรอดี อ๋อ นี่ไง เก็บพวกนี้ไปขายนะครับ เสียงทอนนี่สุดยอดมากเลยนะครับ brush brush โอเค นำไปขายกันเลย โอ้ ทุกคนแม่ไก่เราป่วยนะครับ เยี่ยมไปเลย เราต้องซื้อวัคซีนให้แม่ไก่นะครับ โอ้โห ผมละเศร้าจริงๆ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อไก่นะครับ อืม ผมเป็นคนดีมากเลยเพื่อไก่ โอเค ซื้อวัคซีนให้ไก่ก็ได้ เพื่อรักษาให้ไก่อยู่ยงคงกระพันนะครับ โอ้โห เฮ้ย ทุกคน ไม่นะ ผมทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมกำลังจะเสียชีวิตลงแล้ว โอ้โห เออ อย่าแปรรูปสิ โอเค โอเค แม่ไก่ผมแข็งแรงแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ผมสับไก่นะ เกือบตาย โอ้โห ผมก็เกิน ทำร้ายร่างกายไก่นะครับ เป็นสิ่งที่ภูมิใจนะครับ โอเค ตกปลากันเลย อย่างนี้เราต้องมาตกปลา โอเค ตกปลากันเลย อ้าว อ้าว นี่ ได้ปลา เอ้ย ไม่ใช่ ได้หอย หอยลาย หอยลายอีกแล้ว ปลาหมึกนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ปลาน้ำไหมนะครับ ได้กุ้งรอบสุดท้ายนะครับ ได้หอย โอเค ไม่เป็นไร ไปกันเถอะ <laughs> เราไม่มีอะไรเลยนะครับ อืม เยี่ยมไปเลย โอเค ขายทั้งหมดเลยนะครับ ตุ โอเค ทุกคนเยี่ยมไปเลย ว้าว สนุกดีนะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน ใครสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ครับก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ